สวัสดีครับท่านนักลงทุนนะครับวันนี้ก็พบกันอีกครั้งกับรายการสรุปข่าวโดย ATFX นะครับประจำวันที่ 11 เดือน 11 นะครับผมวันแห่งโปรโมชั่นนะครับผมมีของขายราคาถูกเยอะเลยอย่าลืมไปตามกันนะครับผมเอาละครับเรามาคุยกันที่ตลาด Forex กันก่อนดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปขายซื้อของอย่างอื่นกันนะครับ เราที่ตลาด Forex เนี่ย เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีข่าวใหญ่ที่สุดเนาะเป็นเรื่องวัคซีนซึ่งเดี๋ยวคุณมิ้วเนี่ยจะมาอัปเดตให้กับเราฟังกันครับว่าวัคซีนเนี่ยเรามีอะไรอัปเดตที่น่าสนใจเพิ่มเติมบ้างนอกจากการที่บอกว่ามัน effective 90% นะครับเพราะล่าสุดที่ผมเห็นก็มีเรื่องของทางฝั่งรัสเซียเองหรือฝั่งประเทศอื่นๆเองก็เริ่มมาอัปเดตตัวเองเหมือนกันนะครับว่าวัคซีนเขาพร้อมจะใช้งานแล้วนะครับมาดูกันที่ตลาด Forex ครับผมก็เจ้าเดิมนะครับข่าวของคุณเคที่นะครับข่าวคุณเคที่เนี่ยวันนี้เขาจะมาอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับ สถานการณ์ในตลาดการเงินนะว่าตอนนี้ตลาดหุ้นเนี่ยได้มีการพุ่งขึ้นต่อนะครับผมในเมื่อวานนะครับผมในขณะที่ค่าเงินเนี่ยก็เริ่มมีการส่งตัววิ่งออกเป็น sideway นะครับผมซึ่งในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่นักลงทุนเนี่ยกังวลกันครับว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยมันจะจบลงยังไงต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าโดยปกติเนี่ยกลไกการเลือกตั้ง electoral vote อะไรต่างๆของสหรัฐอเมริกาครับผม ตัวโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยไม่ใช่ว่าวันนี้ปุ๊บโจไบเดนขึ้นเป็นประธานาธิบดีเลยนะต้องใช้เวลานะครับอย่างถ้าผมอ่านไม่ผิดก็ประมาณ20 มกราคมไปแล้วนะครับ ถึงจะเริ่ม มีการออกจาก White House ได้นะครับของทางทรัมป์นะครับซึ่งช่วงนี้เราก็อาจจะเห็นข่าวเรื่องของทรัมป์เนี่ยมา Twitter หรือว่ามาคุยเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่ไม่เป็นธรรมกับเขานะครับไม่เป็นธรรมกับเขานะไม่ได้หมายความว่าไม่เป็นธรรมในระบบนะครับไม่เป็นธรรมกับเขานะครับเพื่อให้แบบว่า อาจจะร้องขอให้มีการนับคะแนนใหม่ซึ่งตลาดครับผมตลาด Forex หรือตลาดหุ้นก็ตามแต่ไม่มีตลาดไหนชอบความไม่แน่นอนทางการเมืองดังนั้นถ้าประเด็นนี้เกิดขึ้นมานะครับผมความผันผวนหรือ volatility เนี่ยอาจจะกลับเข้ามาได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับว่า story ตอนนี้ที่อาจจะเห็นว่ามีการเปิดประเด็นขึ้นมาอาจจะมีการเปิดหลักฐานหรือว่ามีการคุยในเรื่องของการเลือกตั้งที่ไม่เป็นธรรมกับทางทรัมป์นะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมทีนี้ประเด็นเรื่องของสหรัฐอเมริกานะครับจริงๆเนี่ยฟังดูแล้วรู้สึกว่า มันก็ดูแล้วน่าจะมีความไม่แน่นอนต่อมาสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานอย่างที่ผมบอกนะคือตลาดหุ้นเนี่ยมันขึ้นต่อแต่ค่าเงินมันทรงๆค่าเงินดอลลาร์ครับผมไม่สามารถที่จะวิ่งขึ้นไปต่อได้นะครับผมแม้ว่าตัวเลขของทางพันธบัตรกับทางตลาดหุ้นจะสนับสนุนให้มันสามารถขึ้นได้ก็ตามโดยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากคอมเมนต์ของเจ้าหน้าที่ในเฟดนะครับผมได้ออกมาให้ความกังวลว่าการล็อกดาวน์รอบใหม่และการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะยังไม่มาถึงจนกระทั่งปลายปี 2021 แหม่เลือกเวลาพูดดีจริงๆนะครับพูดตอนไหนไม่พูดแบบพูดตอนนี้นะครับผมค่าเงินดอลลาร์ก็เลยยังไม่ค่อยไปไหนนะครับทองคำก็เช่นกันนะเมื่อวานก็แค่ทรงๆเฉยๆซึ่งก็คงเป็นปกติของตลาดนะในมุมของเทรดเดอร์การที่เมื่อวันจันทร์ลงมา100เหรียญแล้ววันนี้จะให้พุ่ง100เหรียญเนี่ยมันก็คงจะเวอร์เกินไปหน่อยนะครับผม ทีนี้ตัดมาที่ประเด็นนี้ครับประเด็นเรื่องของทางสหรัฐเนี่ยตอนนี้คือมีเรื่องของมุมมองเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มจะแย่ลง นะครับแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการกระตุ้นที่เราอยากให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจ stimulus ที่เราคุยกันมาเป็นเดือนเนี่ยก็อยากให้มันมีความชัดเจนขึ้นสักทีแต่มันจะชัดเจนยังไงประธานาธิบดียังไม่ได้เลยนะครับจะมาขอให้ชัดเจนขึ้นในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็คาดการณ์กันว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อไวรัสนะครับถึงแม้วัคซีนจะออกมาแล้ว ก็ยังคงมันต้องใช้เวลานะกว่าวัคซีนจะสามารถเผยแพร่ได้จริงๆตัวเลขผู้ติดเชื้อคาดว่าจะมีการติดเชื้อ 200,000 รายในสหรัฐนะครับผมซึ่งก็เข้าใจได้นะมันมีหลายเหตุผลที่จะทำให้นักลงทุนหรือ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีความกังวลกับเศรษฐกิจในเวลานี้นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับจะไม่ได้มีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจอะไรเนื่องจากว่าเป็นวันประหารของทางสหรัฐนะครับก็ตลาดหุ้นจะยังเปิดต่อแต่เราคาดว่าตลาด forex ก็จะไม่ได้มีอะไร สนุกตื่นเต้นนะครับมาดูกันที่ FC สำหรับค่าเงินยูโรนะครับค่าเงินยูโรนะครับจากเมื่อวานค่าเงินดอลลาร์มันไม่ค่อยไปไหนเนาะทีนี้ตัวค่าเงินยูโรนะครับมีประเด็นสำคัญตัวเลขพื้นฐานสำคัญคือตัวเลขเยอรมัน ZEW Index นะครับผม ZEW นะครับผมได้ลดลงจาก 56.1 เหลือ 39 นะครับในเดือนนี้นะครับการที่ตัวเลขลดลงขนาดนี้มันแย่กว่าที่คาดมากๆซึ่งคาดว่าจะอาจส่งผลให้เศรษฐกิจของทางยูโรเนี่ยแย่ไปได้มากกว่านี้นะครับผมเป็น double dip นะครับซึ่ง เขาก็ยังมุมมองเดิมอยู่แหละคุณเคที่นะครับว่ายูโรเนี่ยมันควรจะไปป้วนเปี้ยนแถว 1.16 ไม่ใช่ 1.20 นะเพราะฉะนั้นเราอาจจะเห็นต้องบอกว่าล็อกดาวน์ก็ดีตัวเลขเศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับผมก็คิดว่ายูโรเนี่ยน่าจะแย่และมีข่าวแย่ของยูโรอีกนะผมเปิดพาดหัวไว้คร่าวๆก่อนอันนี้เป็นข่าวแย่ของยูโรเลยนะครับฟังดูตอนแรกเหมือนจะเป็นข่าวดีนะแต่อ่านไปอ่านมาเอ้ยมันเป็นข่าวร้ายนะสำหรับทางฝั่งยูโรนะครับค่าเงินยูโร ปัจจัยพื้นฐานไม่สนับสนุนเท่าไหร่ก็ถ้าอยากจะตัดสินใจพยายามลองดูทางเทคนิคแล้วกันครับขอแวะมาดูกราฟแป๊บนึงนะครับทางยูโรนะครับเมื่อวานนะครับ4ครับกราฟ1ชั่วโมงนะครับก็มีการทำ form pattern หัวไหล่นะครับและหลุดลงไปแล้วดึงกลับมานะครับแต่ยังไงก็ตามแต่ตอนนี้นะครับฟอร์มของยูโรเองเนี่ยก็ยังไม่ได้หลุดไหล่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นตราบใดที่มันยังไม่ได้มี higher high แต่มี lower low โผล่มาแล้วนะครับก็อาจจะยังไม่ใช่สัญญาณดีเท่าไหร่ที่เราจะไล่ long ค่าเงินยูโรตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณหนุ่มครับวันนี้เราไม่ต้องวิเคราะห์กราฟแล้วนะครับผมใส่โซโล่ไปแล้วนะครับผมก็ข้ามไปได้เลยสำหรับการวิเคราะห์กราฟนะครับมาดูกันที่ค่าเงินสเตอร์ลิงครับผมค่าเงินสเตอร์ลิงปอนด์นะครับเมื่อวานค่าเงินปอนด์หรือค่าเงิน GBP ครับเป็นค่าเงินที่สามารถวิ่งได้ดีที่สุดนะครับในเมื่อวานเนื่องจากว่าตัวเลขของตลาดแรงงานเนี่ยมันออกมาผสมผสมกัน อัตราการจ้างงานเนี่ยมันแย่กว่าก็จริงมันลดลงก็จริงนะครับผมแต่ว่าตัวเลขรายได้การจ้างงานหรือตัวเลขแบบว่าคนใช้สิทธิ์ว่างงานมันก็ดีขึ้นนะตัวเลขอัตราว่างงานเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไป 48% นะครับจาก 4.5 แปลไทยแบบบ้านๆง่ายๆเลยนะ คืออัตราคนว่างงานเนี่ยมันเพิ่มขึ้นก็คือคนตกงานเยอะขึ้นนั่นแหละและไหนจะเรื่องล็อกดาวน์อีกเรื่อง Brexit อีกนะครับไอ้เรื่อง Brexit เนี่ยตอนนี้เขาไม่ค่อยพูดถึงแล้วนะเพราะฉะนั้นตัดมันทิ้งไปเลยนะครับเอาแค่เรื่องของการล็อกดาวน์เมืองเนี่ยกับเรื่องของการอัตราการจ้างงานเนี่ยที่มันออกมาในทิศทางที่แย่ลงนะครับผมเลยอาจจะเป็นประเด็นให้ค่าเงินสเตอร์ลิงปอนด์เมื่อวานนะครับมีการปรับตัวขึ้นได้ในขณะที่ดอลลาร์เนี่ยมันก็นิ่งๆใช่ไหมล่ะทางปอนด์เนี่ยตัวเลขจ้างงานมันก็ดูมีแนวโน้มที่ พูดไงดีอะ ตัวเลขการจ้างงานมันแย่จริงแต่ว่าตัวเลขอื่นนะครับมันดีขึ้นก็เลยส่งผลให้ฝั่งปอนด์ สวนขึ้นมาได้นะครับ แคนาดาครับออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ดอลลาร์นะครับผมเมื่อวานก็ไม่ค่อยมีอะไรนะก็ยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าเดี๋ยวจะมีข่าวเกี่ยวกับของธนาคารกลางของนิวซีแลนด์นะครับที่จะมีการประชุมวันอังคารตอนเย็นนะครับวันอังคารตอนเย็นก็น่าจะเป็นช่วง เมื่อวานนะยังไงก็เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมจากการประชุมรอบก่อนเนี่ยของทางนิวซีแลนด์เนี่ยก็ต้องบอกว่าอัตราดอกเบี้ยติดลบเนี่ยมัน ก็ยังเป็นประเด็นอยู่นะในสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็คาดว่าอาจจะมีอะไรเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้ออกมาเล่นกันนะครับผมทีนี้มาดูข่าวร้ายอีกฝั่งหนึ่งของยูโรนะครับยูโรนะครับล่าสุดเนี่ยได้มีการประกาศนะครับว่าจะมีการขึ้นภาษีการค้ากับทางสหรัฐ ยังไม่ทันจะขึ้นเป็นประธานาธิบดีเลยนะครับคุณโจไบเดนนะครับยูโรก็เริ่มประกาศกร้าวแล้วนะครับผมพอการขึ้นประกาศแบบนี้ทุกคนรู้นะครับว่าถ้าสมมติว่ามีการปรับภาษีขึ้นมาจริงๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการนำเข้าส่งออกเนี่ยมันจะแย่ลงรายได้ของประเทศมันจะแย่ลงนะครับการที่ยูโรออกมาประกาศแบบนี้มันมีเหตุผลครับสืบเนื่องมาจากช่วงก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีดราม่ากันก่อนหน้านี้ครับว่า รัฐบาลของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มีการแบบประกาศให้ความช่วยเหลือกับบริษัทเอกชนซึ่งมันไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่คือสายการบินทั่วโลกเนี่ยตอนนี้มันมีอยู่2ไม่ใช่สายการบินสิเรียกว่าผู้ผลิตเครื่องบินเนี่ยทั่วโลกเนี่ยมันมีอยู่2เจ้าใหญ่ๆนะครับคือมี Boeing กับ Airbus นะครับซึ่งประเด็นดราม่ามันเกิดขึ้นตรงที่ว่าเจ้า Boeing กับ Airbus เนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยไม่ใช่ต้นปีสิเมื่อในอดีตก่อนหน้านี้แล้วกันมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับข้อพิพาทนะครับผมซึ่งในข้อพิพาทนั้นจบลงด้วยการที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปคุย WTO นะครับแล้วกลายเป็นว่าไปให้ความช่วยเหลือกับบริษัทสายการบินฝั่งสัญชาติอเมริกันโดยไม่เป็นธรรมในทางธุรกิจนะครับซึ่งประเด็นเรื่องนี้เนี่ยก็ใช้เวลากันมานานมากเลยในการคุยนะครับสุดท้ายผลคือ EU ไม่พอใจกับผลการตัดสินนี้ครับและเลือกที่จะมีการปรับเพิ่มภาษีนำเข้าสินค้ากับทางสินค้าของสหรัฐนะครับ ถามว่าปฏิกิริยาของสหรัฐที่ทรัมป์เองก็ยังอยู่ในออฟฟิศของทางไวท์เฮาส์ตอนนี้เป็นยังไงนะครับทรัมป์ก็ออกมาประกาศเลยครับว่ายูโรคุณทำงี้ไม่ได้นะคุณจะทำตัวแบบว่าตอนที่เศรษฐกิจมันดีตอนที่ข้อตกลงมันลงตัวคุณก็ไปอ้าง WTO แต่พอข้อตกลงไม่ลงตัวก็มาหักข้อตกลง WTO เองแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นขอขึ้นภาษีคืนนะถ้าไม่ใช่ขอขึ้นต้องพูดว่าถ้ายุโรปนะทาง EU เนี่ยมีการประกาศขึ้นภาษีจริงๆ 4,000 ล้านเหรียญนะครับผมทางสหรัฐเองก็ไม่นิ่งนอนใจเหมือนกันสามารถปรับเพิ่มภาษีนำเข้าเป็น 100% ได้เหมือนกัน การปรับเพิ่มภาษีแบบนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าสินค้าทางยุโรปครับผมที่ส่งออกมาทางตลาดสหรัฐเนี่ยจะขายไม่ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าปรับภาษีขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยสินค้าในอเมริกาเองเนี่ยมันถูกสินค้ายุโรปถูกไหมพอสินค้ายุโรปราคาแพงขึ้นเท่าตัวเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าสินค้ายุโรปจะขายไม่ได้ตัวเลขส่งออกก็ต้องแย่ลงครับก็เป็นการดราม่าประเด็นที่ตกค้างกันอยู่นะครับเดี๋ยวส่งต่อให้คุณมิ้วนะครับว่าเรามีอัปเดตประเด็นสำคัญเรื่องของวัคซีนยังไงบ้างนะครับผมส่งต่อให้คุณมิ้วเลยครับ
ค่ะขอบคุณคุณจ๊อบนะคะ เมื่อกี้ก็อัปเดตข่าวในตลาด Forex ทั่วโลกไปแล้วเนาะทีนี้เรามาดูประเด็นเกี่ยวกับวัคซีนบ้างนะคะ ก็เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมามีประกาศนะคะว่าไฟเซอร์กับ BioNTech เนี่ยเขาพัฒนาวัคซีนแล้วก็ผลพัฒนา ได้ผลลัพธ์ถึง 90% นะคะก็เลยทำให้ตลาดหุ้นตลาดอะไรขึ้นเนาะทีเนี้ยตอนนี้ตัวบริษัท BioNTech นะคะผู้พัฒนาวัคซีนเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าเขาจะทำให้ราคาของวัคซีนเนี่ยต่ำกว่าในราคาตลาด แต่ว่าก็ยังอยู่ในจุดคุ้มทุนอยู่นะคะ ซึ่ง เหมือนเป็นการช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ จะตั้งราคาเนี่ยให้แตกต่างกันในแต่ละภูมิภาคด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะ เพราะว่า นักวิจัยเขาก็เห็นแก่ส่วนรวมเป็นหลักเนาะก็แต่เราก็ยังเห็นถึงความสำคัญในการเงินทุนของนักลงทุนนี้ให้มาพัฒนาค่ะหลักๆก็น่าจะได้มาจากรัฐบาลนะคะ ก็เลยออกข่าวมาว่าพยายามที่จะตั้งราคาให้ ต่ำเข้าไว้นะเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงนะคะ แล้วก็ ภายในสัปดาห์นี้นะคะ คิดว่าน่าจะภายในเดือนนี้นะคะ คิดว่าน่าจะสัปดาห์หน้านะคะ ก็เขาก็จะเริ่ม ขอยื่นจดทะเบียนวัคซีนนะคะ ที่สำนักงานอาหารและยาหรือว่า FDA ของอเมริกานะคะ ก็อย่างที่เคยรายงานข่าวไปนะคะ ถ้ายื่นจดทะเบียนผ่าน คิดว่าน่าจะผ่านอยู่แล้วนะคะ ก็ภายในสิ้นปีนี้ผลิตมาก่อน 50 ล้านโดสแรกนะคะแล้วก็ปีหน้าน่าจะประมาณ 1.3 พันล้านโดสนะคะ แล้วก็เมื่อทางสหรัฐกับ ทาง ยุโรปเขาร่วมมือจับมือการพัฒนาวัคซีนได้นะคะ ทางรัสเซียก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ปูตินนะคะเขาก็เปิดเผยว่าตอนนี้ปูตินทางรัสเซียเนี่ยจะเตรียมอนุมัติจดทะเบียนวัคซีนต้านโควิดเป็นตัวที่3นะคะ ซึ่งไอตัวที่3ที่เขาจะทำเนี่ยคือถ้าให้เล่าตั้งแต่ต้นนะคะ ตัวแรกที่เขาจดก็คือไอเป็นสปุกนิก V นะคะ V นี่น่าจะเป็นสปุกนิก5เนาะถ้าไม่จำไม่ผิดนะไม่ค่อยอ่านข่าว คือไอตัวที่ยื่นขอจดวัคซีนเนี่ยตัวสปุกนิก5เนี่ยยังไม่ได้ test ในเฟสที่3เลยด้วยซ้ำนะคะ ก็จดแล้ว ซึ่งไอตัวที่เขาจะจดวัคซีนใหม่นี่ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือยังไม่ได้ test ในเฟส3แถมยังไม่มีรายละเอียดอะไรด้วยนะคะ เหมือนประมาณว่าอเมริกาประกาศอายุ ที่ทำวัคซีนกับยุโรปได้ผลที่ดีนะคะ รัสเซียก็เลยรีบออกมาประกาศด้วย <laughs> ฟังดูแปลกๆดีนะคะ ซึ่งเขาก็ประกาศมาเมื่อวันที่ 11 นะคะ ก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นประเทศแรกนะที่อนุมัตินะคะ แต่ว่าวัคซีนเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการ test นะคะ ฟังดูงงๆเนาะ แล้วก็ ตอนนี้เขา test เฟส 3 แล้ว test ในอาสาสมัครประมาณ 40,000 คนในกรุงมอสโกนะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องตามข่าวต่อไปนะคะ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง แค่บอกว่าเขาจะอนุมัติแต่ทั้งที่วัคซีนเขายัง test เฟส 3 ยังไม่เสร็จนะคะ แล้วก็ไม่มีผลของการ test ด้วยนะแปลกดี <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็นอกจาก ที่ปูตินนะคะออกมาพูดเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนก็มีฝั่งบราซิลนะคะออกมาสั่งระงับทดลองวัคซีนโควิดจากจีนนะคะซึ่งบริษัทที่บราซิลเขาให้ไปทดลองนะคะก็เป็นบริษัท ชิโนแวคไบโอเทคนะคะเขายังไม่เปิดเผยรายละเอียดนะคะว่าทำไมถึง ยุติสั่งระงับการทดลองนะคะเพียงแค่บอกว่าเกิดผลข้างเคียงที่รุนแรงแต่ว่าผู้อำนวยการสถาบันก็กล่าวกับผู้สื่อข่าวด้วยว่ามีผู้เข้าร่วมทดลองรายหนึ่งเสียชีวิตนะคะแต่เขาเชื่อว่าการเสียชีวิตเนี่ยน่าจะไม่เกี่ยวกับ วัคซีนนะคะแต่ก็แปลกว่าถ้าไม่เกี่ยวทำไมถึงสั่งระงับนะคะคือตอนนี้คือรายละเอียดข่าวเนี่ยไม่มีเลยมีรู้แค่ว่าสั่งระงับส่วนระงับทำไมผลข้างเคียงเกิดอะไรขึ้นเนี่ยยังไม่มีรายละเอียดนะคะตอนนี้จีนเขาก็มีการทดลองวัคซีนทั้งหมดอยู่4ตัวนะคะทดลองทางคลินิกก็อยู่เฟส3เหมือนกันกับทางอเมริกานะคะก็มีซีโนแวคไบโอเทคเนี่ย1ตัวแล้วก็มีอีกตัวนึงก็มีอีก2ตัวนะคะชิโนแวคฟาร์มอันนี้ก็คือชื่อคล้ายๆกันก็เป็นของรัฐบาลจีนนะคะ2ตัวนะคะแล้วก็มีอีกตัวนึงเป็นของกองทัพนะคะแคนชิโน <laughs> ก็คือ4ตัวเนี่ยก็กำลัง test อยู่นะคะแต่เราต้องตามข่าวนะคะเพราะว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยจะมีตาราง คร่าวๆโดยประมาณนะคะว่าบริษัทที่ทดลองวัคซีนเนี่ยจะเริ่มออกมาประกาศผลว่าที่เขา test เฟส3ไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะอาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้เนาะ แล้วก็ทางฝั่งอเมริกานะคะพอดีเมื่อเจอข่าวนี้เขาบอกว่า เตียงในโรงพยาบาลอเมริกานะคะหรือว่าโรงพยาบาลอเมริกาเนี่ยเริ่มมีผู้ป่วยพีคเท่ากับเดือนเมษาแล้วนะคะแต่ว่ารายละเอียดข่าวเนี่ย ไม่มีนะคะแต่ว่าคาดว่าน่าจะเป็นไปได้เนาะเพราะว่า ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่อเมริกาค่ะสูงสูงมากสูงตลอดเวลาเลยนะคะจริงๆทะลุแสนรายเนี่ยมาตั้งแต่ น่าจะประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ก่อนแล้วนะคะตอนนี้อย่างที่คุณจ๊อบรายงานข่าวคาดกันว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะสูงถึง 200,000 รายต่อวันนะคะก็น่าจะเป็นไปได้นะ เพราะว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อเมริกาก็ยังไม่ได้สั่งล็อกดาวน์ด้วยนะคะอาจจะรอวัคซีนด้วยส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็มีข่าวว่า องค์การอาหารและยานะคะคือ FDA ของอเมริกาเนี่ยเขาอนุมัติให้ใช้ยาของบริษัทเอลี่นะคะเป็นยาแอนติบอดีนะคะใช้สำหรับผู้ป่วยที่ มีอายุ น้อยถึงปานกลางนะคะแต่น้อยนี่ก็คืออายุ 12 ปีขึ้นไปนะคะก็ถือว่ามียารักษาเพิ่มมาอีกตัวนะคะแต่ว่าเขาอนุมัติในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตเนาะโดยรวมก็วัคซีนก็ยังจะประมาณนี้อยู่นะคะ แล้วก็พักข่าววัคซีนกันมาดูที่ข่าวนี้นะคะ เป็นโครงการ Paycheck Protect Program นะคะ Protection Program หรือว่า PPP นะคะคือก่อนหน้านี้ฝั่ง อเมริกาเนี่ยเขาก็มีหลายๆโครงการเนาะพวกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรต่างๆซึ่ง PPP เนี่ยก็เป็นหนึ่งในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะทีเนี้ย เมื่อออกไปแล้วแล้วก็ให้เงินในการช่วยเหลือหลายๆบริษัทเนี่ยตอนนี้เขากลับมาตรวจสอบนะคะพบว่า น่าจะมีการทุจริตจำนวนมากเลยนะคะ ตอนนี้คณะกรรมการพบว่ามีบริษัทจำนวนหมื่นกว่าแห่งเนี่ยได้รับเงินจากโครงการดังกล่าวทั้งที่ขาดคุณสมบัติ เช่น บริษัทเนี่ยก่อตั้งหลังการแพร่ระบาด บางบริษัทจำนวนพนักงานเกินนะคะ เพราะว่าโครงการเนี่ยเขาก็จะให้บริษัทขนาดเล็กกับขนาดกลางเป็นหลักนะคะ ถ้าพนักงานเกินก็เป็นบริษัทขนาดใหญ่ก็อาจจะได้รับการช่วยเหลือในโครงการอื่นแทนนะ แต่ว่าก็มาขอรับเงินจากรัฐนะคะ แล้วก็มีอีกประมาณหมื่นบริษัทที่มีแนวโน้มว่าได้รับเงินเกินกว่าที่จะได้ด้วยนะคะ เช่นว่า บริษัทขนาดเล็กประมาณนี้จ่ายค่าแรงพนักงานประมาณนี้นะคะ แต่ว่าของเงินและได้เกินกว่านั้นนะคะ แล้วบางบริษัทเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยทำกำไรนะคะ แต่ว่าก็ไปขอรับเงินเช่นเดียวกัน นะคะ ตอนนี้ก็เลยมีการตรวจสอบอยู่นะคะ มีประมาณ 2,495 รายการนะคะ จากสถาบันการเงินที่เขาสงสัยว่าน่าจะทุจริตนะคะ แล้วก็มีประมาณหมื่นบริษัทนะคะ ที่น่าสงสัย เราก็ต้องตามข่าวต่อไปนะว่าตรวจสอบมาแล้วเนี่ยทุจริตจริงหรือไม่จริงนะคะ อันนี้ก็หลังเลือกตั้งมาปุ๊บก็มีข่าวทุจริตเกี่ยวกับโครงการนี้เลยนะคะ ดูแล้วก็น่าเป็นห่วงทางฝั่งอเมริกาเหมือนกันนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาที่ข่าวตามตารางนะคะ เมื่อวานนะคะ ก็มีประกาศตัวเลขเกี่ยวกับอย่างที่คุณจ๊อบบอกว่าเมื่อวานปอนเขาค่อนข้างคึกคักหน่อยเนาะมีโวค่อนข้างเยอะ ก็เขาก็มีการประกาศตอนช่วงบ่ายสองนะคะ เป็น ตัวเลขของผู้ขอรับสวัสดิการนะคะ ซึ่งน้อยกว่าที่คาดการไว้นะคะ ตัวเลขติดลบใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ก็เลยเป็นข่าวดีสำหรับฝั่ง เงินปอนด์นะคะ แต่ว่าถ้าใครจำได้ก็คือฝั่งอังกฤษเนี่ยเขายังประกาศล็อกดาวน์อยู่นะคะ ก็เลยส่งผลให้ อัตราการว่างงานเนี่ยสูงกว่าที่คาดการณ์นะคะ คืออัตราการว่างงานที่ประกาศออกมาเนี่ยอยู่ที่ 4.8% นะคะ คาดการณ์อยู่ที่ 4.7 นะคะ แล้วก็สูงกว่าตัวเลขก่อนหน้าด้วยนะคะ ก็เลยเป็นข่าวร้ายกับปอนด์นิดนึงนะคะ ซึ่งอัตราการว่างงานที่ 4.8% เนี่ยถือว่าเป็นสถิติสูงสุดนับตั้งแต่เดือนกันยาจนถึงพฤศจิกาของปี 2559 เลยนะคะ
ขยี้แบบว่าปอนหน้าลงมากเลยอะครับแต่ว่า มันขึ้นอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ คืออัตราการว่างงานที่มันต่ำเนี่ย เพราะว่าเขาปิดล็อกดาวน์เนาะ แต่ว่าที่ขึ้นเนี่ย ส่วนหนึ่งน่าจะมาจาก เนี่ยค่ะ รัฐมนตรี คลังอังกฤษประกาศมาตรการใหม่เพื่อช่วยปกป้องแรงงานนะคะ
อ่า
อันนี้แหละค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ อันนี้แหละ ถึงคนตกงานนะคะ แต่ว่าน่าจะมีเงินนะคะ พอตัวเลขการอัตราการว่างงานเพิ่มปุ๊บเนี่ยนาย ริชิซูแนกเนี่ยรัฐมนตรีคลังอังกฤษก็ตัดสินใจที่จะขยาย เวลามาตรการสนับสนุนการจ้างงานออกไปอีกนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นข่าวที่ดีนะ ตลาดแรงงานไม่ฟื้นไม่โตได้รับผลกระทบนะคะ เขาก็รีบเข้ามา รัฐบาลก็รีบเข้ามาช่วยมาอุ้มนะคะ ถือว่าเป็นประเทศที่ดีเนาะ รักกันดีค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีข่าวประกาศจากฝั่งธนาคารกลางของนิวซีแลนด์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อให้คุณหนุ่มนะคะ
ขอบคุณคุณมิ้วนะครับ วันนี้ก็ มาอัปเดตในเรื่องของการประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับ ของธนาคารกลางนิวซีแลนด์นะครับ ก็คือคงอัตราดอกเบี้ยนะครับไว้ที่ 0.25 แต่ว่าเขามีการ เพิ่มเงิน เข้าไปในโปรแกรมที่ชื่อว่าโปรแกรม LSAP นะครับ คือโปรแกรมที่เอาไว้ ปั๊มเงินออกมาซื้อพันธบัตรรัฐบาลของตัวเองนั่นเองนะครับ ก็คือ เพิ่มวงเงินนะครับขึ้นไปถึง 100 billion ก็คือประมาณแสนล้านนะครับดอลลาร์นิวซีแลนด์นั่นเองนะครับ แต่ว่าคงอัตราดอกเบี้ยนะครับ official cash rate นะครับอยู่ที่ 0.25 นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า Funding for Lending Program นะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ให้ธนาคารพาณิชย์นะครับภาคธุรกิจแล้วก็ภาคครัวเรือนกู้ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำนะครับ ซึ่งจะเริ่มนะครับ ต้นเดือนธันวาหน้านี้นะครับอันนี้เป็นข่าวดีทั้งหมดเลยนะครับ จะส่งผลให้ ค่าเงินนิวซีแลนด์นะครับ แข็งค่าขึ้นมานะครับ ตรงนี้เห็นไหมตอนนี้ก็breakout ขึ้นมา ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แล้วก็นี่เป็น time frame week นะครับ เพราะนั้นเนี่ย ประกอบกับนะครับ ประกอบกับค่าเงิน US ดอลลาร์เนี่ยอยู่ดีก็อ่อนค่าลงมาที่เดิมนะครับ หลังจากที่มีข่าววัคซีนทำให้แข็งค่าขึ้นไปได้พักหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วก็ หนีความจริงไม่พ้นนะครับหนีความจริงไม่พ้น เพราะว่ายังไง ยังไงอเมริกา ก็ยังย่ำแย่อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด stimulus ออกมาช่วงต้นปีหน้าก็อาจจะร่วงลงไปอีกนะครับ ซึ่งตัวแนวรับของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอยู่ค่อนข้างไกลนะครับที่ 88.375 นะครับแถวๆนี้เลยนะ ก็คือเป็น low ของตั้งแต่ปี 2018 นะครับ ก็คือ 2 ปีที่แล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกตัวนะครับ ทุกตัวที่เกี่ยวข้องกับดอลลาร์แม้แต่ EU แม้แต่ปอนด์นะครับ นี่สกุลเงินปอนด์เมื่อวานก็ พุ่งขึ้น ค่อนข้างสูงนะครับอันนี้อาจจะลายตาหน่อยนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เมื่อวานเห็นไหมครับ เมื่อวานก็พุ่งขึ้นมาค่อนข้างสูงนะ เนื่องจาก ข่าวดีจากทางฝั่งอังกฤษด้วย แล้วก็การอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าเกิดเราจะเทรดในช่วงเวลานี้นะครับ ก็แนะนำให้ มีคู่หนึ่งที่ยังไม่ยอมไปนะครับ ก็คือ EU นะครับ EU ยังเป็น sideway อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถ buy ได้แล้วก็ราคาน่าจะรอเตรียม breakout ขึ้นไปอีกนะครับเนี่ยครับเป็นการพักตัวเพื่อไปต่อนะครับน่าจะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เพราะว่า คู่อื่นก็พากันขึ้นหมดแล้วนะครับ มีตัวเนี้ยที่ยังไม่ขึ้นนะครับ น่าจะรอข่าวดี ครับผม ต่อมากลับมาครับ กลับมาที่ เรื่องของข่าวกันต่อนะครับ น้ำมันนะครับน้ำมันจากการสำรวจส่วนตัวเขาใช้คำว่า private inventory survey นะครับก็คือน้ำมันดิบคงคลังนะครับ มีจำนวนลดน้อยลงนะครับก็คือติดลบนะครับมีการใช้ออกไปนะครับในคลังน้ำมันนั่นเองนะครับส่งผลให้ราคาน้ำมันนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับเป็น42ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับตอนนี้44แล้วนะครับสำหรับ Brent แล้วก็ WTI อยู่ที่42พอดีเป๊ะนะครับ 42.03 นะครับ ก็ นับว่าเป็นส่งผลดีต่อราคาน้ำมันนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดเราดูในตารางนะครับการประกาศ น้ำมันดิบคงคลังนะครับจะอยู่วันพฤหัสนะครับไม่ใช่วันนี้นะครับ โดยที่มีคาดการณ์ออกมานะครับว่า ก่อนหน้านะครับก่อนหน้านี่น้ำมันถูกใช้ออกไปเป็น-8 ล้านก็คือมีการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับไม่มีการเก็บน้ำมัน แต่ว่าพอเป็นวันพฤหัสนะครับเป็นวันพฤหัสที่จะถึงนี้เขาคาดการณ์ว่าน้ำมันก็จะหายไปอีก2ล้านบาร์เรลนั่นเองนะครับ ก็อาจจะส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นไปอีกนะครับ ตรงนี้นะ โดยที่มีแนวต้านอยู่ที่ 43.5 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับอันนี้ต้องระวังให้ดีใครที่เทรดน้ำมันนะครับน้ำมันน่าจะสามารถกลับกลายเป็นขาขึ้นได้อีกนะครับผม ข่าวต่อมาครับเป็นข่าว อันนี้คุณจ๊อบน่าจะพูดไปแล้วนะครับในเรื่องของ สหภาพยุโรปนะครับประกาศเรียกเก็บ ภาษีนำเข้านะครับจากอเมริกานะครับเพิ่มขึ้นอีก 4,000 ล้านดอลลาร์แต่ว่าก่อนหน้านี้ สหรัฐนะครับปรับเพิ่มภาษีนำเข้าจากยุโรปเพิ่มขึ้นไปแล้วนะครับ 7,500 ล้านยูโรนะครับก็คือออกมาสวนกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวยุโรปนะครับตัวยุโรปเนี่ยเขาไม่ได้กังวล ในว่าจะได้เงินภาษีส่วนนี้หรือไม่นะครับเพราะว่ายังไง เนี่ยตัวยุโรปเขาได้ดุลการค้าจากอเมริกาอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวผมให้ดู มูลค่านะครับนี่คือเป็น ประเภทที่ ระหว่างยุโรปกับอเมริกานะครับ ค้าขายกันนะครับก็จะมีอยู่3ประเภทด้วยกันหนึ่งคือประเภท สินค้าประเภทเคมีนะครับสินค้า อะไหล่รถยนต์หรือว่าเป็นสินค้าประเภท อุตสาหกรรมหนักนะครับแล้วก็เป็น machine นะครับ machine ก็เป็นพวกเครื่องจักรนะครับ อีกอันนึงก็เป็นพวกสินค้าอุตสาหกรรมนะครับจะเห็นว่า ตัวจะค้าขายกันเป็น3ตัวนี้เป็น3ตัวหลักนะครับ ระหว่างยุโรปกับอเมริกานะฮะ โอเคครับก็ เมื่อกี้ที่คุณจ๊อบบอกว่า EU น่าจะลงเพราะว่าคุณจ๊อบติด sell อยู่นะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าจากตัว Fundamental นะครับ เราจะเห็นว่า Dollar Index ก็ ปรับตัวลงนะครับแล้วก็มีข่าวในเรื่องของ สหภาพยุโรปด้วยนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับ ก็ไม่แน่ที่ราคายังไม่ยอมไปไหนเนี่ยเพราะว่ายุโรปก็แย่เหมือนกันนะครับมีการล็อกดาวน์จำนวนหลายๆประเทศนะครับเนื่องจากโควิดระลอก2นะครับแล้วก็ ในเรื่องของ Brexit ด้วยนะครับที่จะถึง deadline ในช่วงสิ้นปีนี้แล้วนะครับ นะแต่ที่ราคามันดันขึ้นมาได้ระดับนี้น่าจะเป็นเพราะว่าดอลลาร์อ่อนค่ากว่านั่นเองนะครับเพราะนั้นก็ต้องตามดูต่อไปนะครับสำหรับสรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟสำหรับวันนี้นะครับก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ